สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันแคทริยาค่ะ จากนัทขอสัมภาษณ์คุณสิริวัลกิจเจริญนะคะ ในการนำรถเข้ารับบริการที่ศูนย์ของเราและความประทับใจของคุณสิริวัลนะคะค่ะ สวัสดีค่ะคุณสิริวัล
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ปกติแล้วปัจจุบันคุณสิริวัลได้ใช้รถฟอร์ดของเราเป็นรุ่นไหนคะ
เอ็กซ์ แอล ที ค่ะสี่ประตูยกสูงค่ะ
เป็นเอก ค่ะ และในการใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ มีความมั่นใจในตัวรถ มีความสนุกสนานในการขับขี่เป็นอย่างไรบ้างไหมคะ
ก็ รถก็ รูปทรงใหญ่อะค่ะ แล้วก็แบบ ทะมัดทะแมงดีอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อรถทรงใหญ่ทะมัดทะแมงนะคะ แล้วหลังจากที่ใช้ไปสักระยะหนึ่งแล้วถึงขั้นการตรวจเช็คระยะนะคะ อันนี้เนี่ยการบริการของเราเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ดีนะคะ ทั้งพนักงานทั้งเซลล์ทั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ให้ความรู้เกี่ยวกับการถ่ายน้ำมันเครื่องการเช็คระยะการอะไรเงี้ยค่ะ ดีค่ะ
อืมค่ะ ให้ความรู้ในทุกอย่างเลย อันนี้เป็นเข้าเป็นครั้งแรกไหมคะ
ค่ะ
หรือว่าดูเข้ามาที่เรากี่ครั้งแล้วเอ่ย
เข้าทุกครั้งเลยตั้งแต่ซื้อรถเลยค่ะ
เข้าทุกครั้ง โอ้ต้องขอบคุณคุณสิริวัลเป็น
ก็ซื้อก็ซื้อที่นี่ ซื้อกับเซลล์ชื่อคุณตาค่ะ
ค่ะได้ค่ะงั้นถ้าอย่างไรแล้วเนี่ยตรงนี้แค่อยากขอรบกวนคุณสิริวัลฝากกับทีมงานหรือว่าให้กำลังใจทีมงานนิดนึงนะคะว่าเราควรจะดูแลคุณสิริวัลสร้างความประทับใจให้กับคุณสิริวัลเพิ่มเติมยังไงหรือไม่ อ่า
ก็ไม่มีนะคะ เพราะว่าพวกน้องๆที่เวลามาเข้า เวลาเวลาที่เอารถมาเข้าศูนย์ค่ะ น้องๆก็คือดูแลดี บริการดี ให้ให้ความรู้ก็ ก็จะบอกว่าเออ ถ้าอันไหนไม่ดีก็บอกได้ เดี๋ยวให้ช่างเช็คให้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ประทับใจทุกอย่างค่ะ
ถ้ามีการเช็คตรวจเช็คระยะครั้งหน้าหรือว่ามีงานข้อสงสัยกังวลอันนี้คุณสิริวัลจะนำรถเข้ามาที่ศูนย์เราอีกไหมคะ
มาค่ะ มาตลอดเลยค่ะ
ได้ค่ะต้องขอขอบคุณคุณสิริวัลเป็นอย่างมากนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ที่ให้เกียรติและให้เวลาสำหรับเราในการให้สัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะคะพร้อมทีมงานค่ะสวัสดีค่ะ